ดอยหลวงเชียงดาวค่ะ
คุณปวีดอยหลวงเชียง ปวีบอกว่าคนขายหน้าตาดีมากครับ
ขโมยเสื้อผ้า
นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ยังคุยกันเรื่องอะไรยังไม่นี่ยังคุยกันเรื่อง เมื่อวานกันอยู่ <laughs> ไปเที่ยวกันอีกที ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ดอยหลวงเชียงดาวค่ะ
คุณปวีดอยหลวงเชียงดาวไม่สิวิวใช่ไหมที่พักวิวดอยหลวงเชียงดาว
ใช่
แต่ก็ขึ้นมาบนดอยหลวงเชียงดาวเนาะ
ใช่
ตามที่เราขึ้นมาก็เป็นในสันเขาเดียวกันนะ ชื่อที่พักอะไรฮะ
แต่นั่นก็คือ เอ่อ ดอยดอย โอ้ยเดี๋ยวนะ
สติไม่อยู่กับเนื้อตัวขึ้นดอยมาสองดอย
ดอยหมอกเชียงดาว
ดอยหมอกเชียงดาวครับนี่ ไปไหนครับคุณปวี
หาของกิน
หาของกิน เห็นอะไรมีควันไม่ได้
ได้แพ้อุ้ยไก่ย่าง
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
โดนจองหมดยังคะเนี่ย
ยังค่ะ
อ๋อนึกว่าโดนจองหมดแล้ว ไม้เท่าไหร่จ๊ะ
ไก่ไม้25ค่ะไส้อั่วไม้
เอาไก่สองไม้ไส้อั่วไม้หนึ่งจ้ะ
รอหน่อยนะ
งั้น รอหน่อย เดี๋ยวตรงนี้
จะไปไหนกันเนี่ย
ไปดูหมาล่า
อะไรนะ
ไปดูหมาล่า
ไก่ไม่พออีกเหรอ โอ้โห คุณปวีกินอย่างนี้
พามาตรงนี้ต้องพามาต้องให้รู้จักทุกที่ทุกที่ว่ามันมีอะไรกินบ้าง
อ๋อเหรอ
เผื่อคนที่อยากมาเขาจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องกิน
หรือกังวลแค่เรื่องเดียวคือกลับไปจะลดน้ำหนักยังไง
วิ่ง วิ่งตามพี่แอน
มาแล้วเจอแล้ว นี่คือ
หมาล่า
มาล่าเชียงดาว
ลองติ๊กไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาอะไร
เอาอะไรล่ะครับ มาล่า ปึ๊บ
หมาล่าเชียงดาว
ขอเป็นเนื้อนะครับ
ฮะเป็นเนื้อ
เป็น โปรตีนนะเป็นโปรตีนนะฮะไม่เอาแป้งนะครับ
เอาโปรตีน ไม่เอาแป้ง
ครับ
เอา
ปวีบอกว่าคนขายหน้าตาดีมากครับ
แอบชมนิดนึง
ไม่ถึงน้องผู้หญิงไหมครับ
ทั้งคู่เลย แต่จะชมผู้หญิงก็อะไรอยู่ ขอชมผู้ชายก่อน
อ้าว โอ้เขาต้องมีฉลับบ้างนิดนึง
พี่ตรงมาเลยลูก
<laughs> หนีซะงั้น
ขโมยเสื้อผ้า
นี่ครับ
อย่า
เช่ามาแล้ว
ว่าเช่าที่ไหนขโมย
วันนี้เขามีปีใหม่
ใช่ปีใหม่ม้ง
ไม่ใช่ปีใหม่เลยนะ
ปีใหม่ลีซู
ปีใหม่ลีซู
คืนนี้จะไม่หลับไม่นอน
นี่ก็เลยไปเช่าชุดมา
ไม่ได้เช่าขโมยเข้ามา
<laughs> หมาล่าได้แล้ว เฮ้ย อันเนี้ย ของพี่ เลือก ถ้าเกิดคุณปวีจะกินคุณปวีต้อง สั่งเพิ่มนะ
ตังทอนครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ตั้มตั้มตั้มเนี่ยตั้มตั้มตั้ม
มันรัดไปปะ ต้องหลวมๆหน่อย แป๊บนึง สวัสดีปีใหม่นะ